สวัสดีครับผมช่างพจน์นะครับ P.O.J Speed Part นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการใส่แคมและก็การตั้งวาล์วนะครับว่าเราจะตั้งยังไง ให้วาล์วมันเงียบนะครับเป็นแคมของผมเองนะครับเป็นแคมตัวนี้P.O.J.2 นะครับสำหรับลูก53แคมตัวนี้ใส่แล้วเงียบครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการตั้งวาล์วให้ดูนะฮะคือเราสามารถใส่เองก็ได้นะครับถ้าเรามีเครื่องมือนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้เห็นหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ เริ่มแรกนะครับก็ใส่ลูกปืนแคมก่อนโอเค ลูกปืนแคมผมเตรียมมาแล้วนะครับ ตอกมาแล้วเรียบร้อยตอก2ตับนะครับเราใส่แค่นี้นะฮะ เริ่มแรกใส่ลูกปืนแคมก่อน นะครับ นี่ครับแคมจะมี POJ ยิงเลเซอร์มานะครับ เห็นเลยนะครับของแท้ๆแน่นอน ต่อเข้าไป ลูกปืนตัวเล็กนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าเราใส่ตัวลดแรงอัดหรือเปล่านะครับไม่ต้องใส่นะครับแคมแต่งเราไม่ใส่ นะครับเราใส่แค่นี้นะครับลูกปืนตับเล็กกับตับใหญ่2ตับ ต่อไปก็ มาใส่บูทแคมนะครับ บูทแคมไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาบูทแคมแป๊บครับรอสักครู่ ทำบูทแคมหาย โอเค นะครับบูทแคมเราแถมให้อยู่แล้วนะครับแถมให้กับแคมอยู่ละ ใส่เข้าไป บูทแคมเทคนิคนะครับการสมมติว่าเราใส่มันเอียงนะฮะ ใส่มันเอียงใส่ยากใช่ไหมครับเราก็เอาตัวนี้สวม ปุ๊บเราก็ใช้คอร์สนะครับใช้คอร์ส ปุ๊บ ถ่ายแบบบ้านๆนะครับให้ดูแบบบ้านๆไม่มีเฟกนะครับนี่ตอกลงไปเลย ครับ นี่ครับตอกปุ๊บเสมอพอดีนะครับอย่าให้ต้องตอกให้มิดนะครับ ตอกให้มิด โอเคมันก็จะเป็นสภาพนี้ครับแล้วก็เอาแคมใส่ สังเกตนะครับถ้าสมมติว่าเราใส่แคมแล้วนะครับกระเดื่องขยับไม่ได้นะฮะแสดงว่า แคมเรามันอ้วนกว่านะครับเราต้องคลายน็อตตัวตั้งวาล์วนะครับ ตัวตั้งวาล์วออกมา คลายปุ๊บนะครับมันต้องขยับได้ นะขยับได้แคมเราก็จะเข้า ถ้าขยับไม่ได้ก็คลายอีกครับคลายอีก ถ้าขยับได้แล้วก็ หาที่ตอกทรงนะครับ ตัวนี้ไม่ขยับไม่ได้ไอเสียนะฮะ เข้าได้แล้วนะ เมื่อเข้าได้แล้วนะครับเราก็ทำการล็อกแคมด้วยน็อตเบอร์ 10หลังจากนั้นเราก็ ล็อกน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ไขเข้าไป ล็อกแน่นๆนะครับ ถ้าที่บ้านเราไม่มีกุญแจนี้นะครับเราใช้เป็นตัวปักแบนก็ได้ครับหรือว่าตัวสีแฉกนะฮะแหย่เข้าไปขัดในรูนี้นะครับเขาทำเอาไว้ให้ขัดตรงนี้อยู่ละนะครับล็อกให้แน่นนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการตั้งวาล์วนะครับ การตั้งวาล์วก็คือแคมตัวนี้นะครับเราจะตั้งวาล์วด้วยใช้ feeler นะครับขนาดไม่เกินสัก 0.1 นะครับใช้ feeler gauge เป็นตัววัดนะครับ อย่างแรกเราก็ไขเข้าไปนะครับไขเข้าไป ให้ใกล้ที่สุด ไขเข้าไปโดยใช้ feeler gauge นั้น เสียบลงไป ครับมันต้องเข้าแบบพอดีนะครับ มันจะเข้าพอดี มันจะมีเขาเรียกอะไรมันจะได้ยินเสียงแบบลักษณะแบบเข้าพอดีนะครับไม่หลวมไม่ฟิตนะครับไม่หลวมและไม่ฟิต นั่นคือพอดีนะครับ แล้วเทคนิคก็ขยับ การเช็คแล้วก็ขยับด้วย แล้วทำการล็อก ขยับได้นะครับขยับได้ถ้าขยับได้หมายความว่าเราตั้งได้นะครับแคมไม่นั่งแคมไม่ลากท้องนะครับแคมไม่ยันวาล์วไม่ยันนั่นเองนะครับวาล์วมันจะไม่รั่วนะครับถ้าไม่ยัน จะดีครับ ต่อไปก็ตั้งไอเสีย เท่ากันครับแคมตัวนี้ feeler gauge เสียบ นะครับในขณะที่เราตั้งวาล์วเนี่ย mark ต้องตรงนะครับ mark ต้องอยู่ที่ตำแหน่ง T นะครับ เข้าแบบพอดีนะครับขยับได้นิดๆครับ แค่พอไม่ยันนะครับ ถ้าเรายิ่งตั้งห่างนะครับยิ่งตั้งห่างวาล์วก็จะดัง แต่ตั้งชิดได้ครับแต่ต้องให้กระเดื่องขยับได้นะครับ และ เราก็หมุน mark ครับ ถ้ารถเดิมนะครับรถเดิมมันจะไม่มีตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็ถ้าเราจะหมุน mark ใช่ไหมครับเราก็นอนรถนะครับนอนรถเปิดฝาหรือนะครับถอดหัวเทียนใช่ไหมครับเราก็เอา T เบอร์ 12ไขตัวนี้เป็นตัวหมุนเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูกันนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้หมุนนะครับ หมุนเดินหลังครับหมุนถอยหลังมันจะได้น็อตจะได้ไม่คลายนะครับเวลามันฝืดเนี่ย เทคนิคนะครับดู ID นะครับ ID ลง ID จะเริ่มเปิดนะครับผมเอามือจับตัวนี้นะครับ ID เริ่มเปิดเสียงจะต้องเขย่าได้นะครับ จะมีเสียงดังกิ๊ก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 นะครับเห็นไหม พอ ID สุดนะครับ ID สุดจุดอยู่จุดสูงสุดของ ID นะครับเราก็ขยับ มันต้องขยับได้นะครับ ขยับได้ถ้าขยับได้ในขณะที่ ID เปิดไปเรื่อยๆนั้นแสดงว่านะครับแสดงว่า เราตั้งวาล์วไอเสียไม่ยันนะครับหรือไม่ลากท้องนะครับ หลังจากนั้นเราก็นี่เป็นลักษณะ overlap นะครับ overlap จะเปิดทั้งคู่นะฮะแล้วทีนี้เราก็ เช็ค ID นะครับ เช็ค ID ก็คือเราเปิดไอเสียให้สุดนะครับไอเสียสุดแล้วคือลักษณะมันจะนิ่งครับนิ่งนิ่งสุดแล้ว ขยับ ID ครับ มีเสียงขยับได้ ค่อยๆขยับไปขยับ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  ขยับขยับไป ถ้าขยับได้ทั้งหมดแสดงว่าเราตั้งวาล์วโอเค วาล์วไม่ลากท้องนะครับและทีนี้นะครับสำหรับคนที่อยากตั้งวาล์วให้เงียบนะครับเงียบตั้งวาล์วให้เงียบคือผมจะไม่ใช้ feeler เลยนะครับจะใช้ในการตั้งก็คือคลายน็อตนะครับ คลายน็อตและไขเข้าไป ไขเข้าไปให้จนเหมือนจะยันครับแต่ไม่ยัน แต่ผมจะสไลด์นะครับสไลด์ซ้ายขวา ครับดูใกล้ๆก็ได้ครับเข้าไป สไลด์ซ้ายขวามันจะสไลด์ซ้ายขวาได้นะครับแต่ขึ้นลงจะไม่ได้นะครับสไลด์ซ้ายขวา สไลด์ซ้ายขวาหมายความว่ามันแค่พอดีครับแค่แตะๆนะครับขึ้นลงอาจจะน้อยมากครับนิดนึง นี่คือตั้งวาล์วได้เงียบที่สุดเลยนะครับ และเราก็เช็คต่อครับว่า เราตั้งแบบนั้นมันจะหมุนได้ไหมนะครับนี่ครับถ้าขยับได้ตลอดแสดงว่าแคมตัวนั้น ตั้งวาล์วได้เงียบมากๆนะครับเหมือนแคมตัวนี้ของผมนะตั้งวาล์วได้เงียบแน่นอนใครไม่พอใจตั้งไว้ได้ขนาดนี้เลยครับตั้งได้ชิดสุดๆเพราะพื้นผม CNC มาเสมอแน่นอนโอเคครับยังไงก็ลองไปทำกันดูได้ครับทำด้วยตนเองได้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ยังไงก็ติดตาม EP หน้าครับว่าผมจะแนะนำอะไรต่อไปขอบคุณครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ